สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอฟ ซี บอสโจพร้อมกับ เอฟ ซี ลุงอ้วนชวนคุย สำหรับคลิปนี้ส.โรจน์อุบลก็จะมาพูดมาคุย เกี่ยวกับข่าวเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ซุปเปอร์สตาร์น้อยของเรา สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ตั้งแต่ <coughs> เข้ามาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ใกล้จะถึงครบสองปีแล้ว คือวันที่สิบสี่มกรา ก็ครบเป็นวันที่ น้องอุ๋งอิ๋ง มาสมัคร อยู่หลังฮ้าน เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่บ้านหนองคู ตำบลจาน อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ สำหรับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้เดินทางมาจากอุดร เป็นระยะทาง ห้าร้อยกิโลเพื่อมาทำการแสดง อยู่ที่บ้านหนองคู ถ้าผมจำไม่คือบ้านหนองคูหมู่ที่สี่ น้อง แม่ และพ่อเอกก็ได้ นำน้อง อุ๋งอิ๋ง มาสมัครอยู่หลัง เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง พอดีช่วงนั้น ทางเวที กำลังเทสเสียงอยู่ บอสโจเลย ให้น้องขึ้นร้อง บนเวที สาวน้อย เพชรบ้านแพง เลยทันที โอ้โหบอสโจชม ว่า คนอะไรโตเล็กๆนิดเดียวแต่เสียงใหญ่เหลือเกินเสียงดีเสียงใหญ่ ก็ถือว่าบอส สร้างความประทับใจให้กับบอสโจมาก และนับแต่นั้นมาก็จนมาถึงปัจจุบัน น้องก็ได้ พาวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ดีขึ้น และ ก็ เมื่อ ได้เห็นรอยยิ้ม ของน้องอุ๋งเพชรบ้านแพงที่หายจากอาการป่วย ก็โอเคผมส.โรจน์อุบลก็ดีใจภูมิใจ ที่ร่างกายและของน้องเริ่มกลับ คืนมา ปกติ เพราะว่าเห็นไปร้องเพลงหลังจากที่ หลังที่หลังจากขึ้นบ้านใหม่ของน้องเสร็จคือวันที่หนึ่งที่สองน้องก็ ถือว่าใจสู้มาก มีน้ำใจความรับผิดชอบสูงจริงๆน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรา ทั้งที่น้องป่วย เสียงไม่มา น้องก็ยังไปพบ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี บนเวที ถือว่าสุดยอดมาก และเมื่อวานนี้ ที่ไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ ก็พอดีไปพักอยู่บ้านบ้านเสียนนท์ แม่หน่อยก็ได้โทรไปหาลูกสาว ลูกสาวก็โอเคยิ้มออกหัวเราะได้ สภาพร่างกายเริ่มฟื้นแล้วโอเคผมก็ดีใจภูมิใจมาก ที่ ร่างกายและเสียงน้องกำลังมาปกติ และสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมา คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้ไปทำการแสดงอยู่ที่อำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิ เอฟ ซี ก็โอ้โหให้การต้อนรับเป็นอย่างมาก และสำหรับค่ำคืนนี้ คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง และน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้เดินทางมา ทำการแสดงที่อำเภอ หนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ด สำหรับค่ำคืนนี้และขอเรียนเชิญเชิญชวน เอฟ ซี ที่อยู่ใกล้บริเวณ อำเภอหนองฮีอำเภอ ใกล้ๆบริเวณ แถบอำเภอหนองฮี ก็ มาให้กำลังใจ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเราด้วยและคณะสาวน้อยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอ เอาไว้แค่นี้เอาไว้พบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีครับผม